คุณผู้ชมวันนี้นะคะพามาแถวรามอินทรา 67/1 ค่ะ ตรงนี้เนี่ยมีศาลที่ถือว่าเป็นความเชื่อคนแถวๆนี้บอกว่าอยู่คู่ถนนรามอินทรามานานมาก รวมถึงใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นที่เคารพยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างมาก ทุกคนต้องบีบแตรเดี๋ยวพาไปดูศาลนี้กันค่ะ
แม่จะมาตามเข้าฝันอีกว่าทำไมไม่ไปแก้เห็นเป็นเสือบ้างบางคนเห็นเป็นคนสวยแต่งชุดไทยบ้าง
เห็นบอกบางทีคนเกิดปีเสือก็มาไหว้
ใช่ค่ะปีเสือเขามาไหว้
เราอยู่กับผู้ที่รู้ประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าแม่เสือดุนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมาจากคนโบราณโบราณเจ๊หมวยค่ะสำหรับศาลเจ้าแม่เสือดุ ความเป็นมาที่เจ๊หมวยทราบมาเนี่ย
อ๋อ
ตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เจ๊มาอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่ก่อนปี 33อ่ะ
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้ว ก็จะเป็นศาลเล็กๆ ตั้งแต่ถนนรามอินทรายังไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
พอเขามาสร้างถนนขึ้นใหม่
ค่ะ
ก็จะยกท่านขึ้นให้มันดูดีหน่อยอ่ะ
อืม ค่ะ
จนกระทั่งมีคนมาเลื่อมใสศรัทธาก็มาไหว้มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้โชคลาภบ้างได้อะไรไปบ้างก็
เออ
มีคนมาบูชากันเยอะๆ
เออ
จนกระทั่งมีผู้ที่เขาได้รับความสำเร็จอะไรนี่แหละ
ค่ะ
ก็มาขยายเป็นใหญ่ขนาดนี้ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาเงินมาให้เท่าไหร่
ค่ะ
คนละนิดละหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคนนั้นศรัทธา
อืมอ๋อ
คนนั้นได้อะไรก็มาช่วยกัน
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็มีคนมาไหว้ด้านการทำงาน โชคลาภอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มาขอท่าน
เออ
พอได้สำเร็จไปก็จะเอาเครื่องเซ่นไหว้มาถวายท่าน
แล้วเขามีเล่าไหมว่าทำไมถึงเป็นศาลเจ้าแม่เสือดุ
อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้นะ เพราะพี่มาอยู่ทีหลังแล้ว
ค่ะอ๋อแต่คนโบราณโบราณเขาเล่าว่าอยู่คู่แถวนี้มานานมากแล้ว
นานมากแล้วนานมาก
เออเจ๊หมวยหาอยู่ที่นี่มาเคยขอเรื่องโชคลาภไหม
ก็ขออยู่ <chuckles> ขอ
เออเราได้ตามที่
ได้ค่ะ ได้ก็ดู
อ๋อ
มันแล้วแต่จังหวะนะ
ค่ะ
ท่านก็ไม่ได้บอกให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าใครจะมีอะไรของตัวเองนั่นแหละ มันจะแวบขึ้นเอาเอง
ค่ะ
เอาตรงนั้นไปแทง เอาอะไรไปแทงอย่างเงี้ย พี่ขายลอตเตอรี่
อ๋อแล้วนี่คือมาไหว้เพื่อช่วยเรียกลูกค้าด้วยไหม
ก็ขอให้ขายดี
อ่า
<chuckles> ขายดี ขายหมด
แล้วขายดีเป็นไงคะขายดีไหม
ขายหมด <chuckles> ก็ขายหมด
อ่าขายหมด อ่า
เท่าที่กำลังของตัวเราจะขายไง
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่กับพี่รัตน์นะคะพี่รัตน์เป็นผู้ดูแลศาลเจ้าแม่เสือดุแห่งนี้นะคะส่วนใหญ่พี่รัตน์ก็จะเห็นคนมาไหว้ขอพรแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาไหว้ขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ทั่วไปก็คือเรื่องโชคลาภ
จ้ะ
หวยเหลือ พวกซื้อขายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เจ็บป่วยไม่สบาย
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสำเร็จกันเยอะส่วนมากนะคะแต่บางคนมาแก้บนเรื่องโชคลาภเงี้ยได้น้อยแต่ได้เขาก็จะมาแก้กันก็ถือว่าเขาได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ เออ เออเห็นบอกบางทีคนเกิดปีเสือก็มาไหว้
ใช่ค่ะคนปีเสือก็มาไหว้คือเหมือนเขาเอามาไหว้เสริมดวงของเขาให้แม่คุ้มครองก็คือปีเสือตรงกัน
ค่ะ เออ อ๋อ
แม่เสือก็จะคุ้มครองไปไหนก็จะแคล้วคลาด
จ้ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วคำว่าแม่เสือนี่คือคนเขาก็เรียกกันมานานแล้วใช่ไหมพี่รัฐ
ใช่ค่ะเรียกมานานแล้วเรียกมานานว่าเป็นแม่เสือเพราะว่าก็ไม่รู้ประวัติมันไงว่ามันมาจากได้ยังไงแต่ตั้งแต่มาอยู่นี่20กว่าปีก็เขาก็เรียกว่าแม่เสือ
อืม ตั้งแต่พี่รัฐดูแลศาลนี้มาเนี่ยความรู้สึกของพี่รัฐที่แบบว่าเคยเจอเรื่องราวแปลกๆไหม
ค่ะ เจอแปลกไหมเราไม่เจอเราได้แต่โชคดีทุกอย่างตลอด
อ๋อ
แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยมีค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนรถคว่ำแล้วแก้มาว่าให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัย
ค่ะ
พอถึงเวลาแล้วไม่มาแก้ไม่มาแก้รถคว่ำอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
ใช่ค่ะต้องมาแก้แต่ว่ารถคว่ำรอบนี้ก็คือจะไม่เจ็บหนักก็แค่ถลอกปอกเปิก
ค่ะ
ก็คือนึกขึ้นได้มาแก้ต้องมาแก้เลยถ้าไม่แก้เลยเดี๋ยวเขาตามเข้าฝันอีก
อ๋อ เขานี่คือแม่มาตาม
ใช่ค่ะแม่จะมาตามเข้าฝันอีกว่าทำไมไม่ไปแก้เห็นเป็นเสือบ้างบางคน
อืม อืม
เห็นเป็นคนสวยแต่งชุดไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือความศักดิ์สิทธิ์ของแก
เออแล้วเห็นเขาว่าศาลเจ้าแม่เสือดุ ดุมากคือดุในด้านไหนพี่รัฐคะ
ดุด้านเรื่องไม่มาแก้คือขอแล้วไม่มาแก้ให้
อืม
ที่ดุอะคะแต่ถ้าเรื่องอื่นนี่ไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าได้แล้วโชคลาภแล้วทุกอย่างที่ขอสำเร็จแล้วไม่มาแก้คือจะดุดุก็คือการเข้าฝัน
อืม อืม
เห็นเสือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วของที่เวลาคนส่วนใหญ่มาแก้บน
ค่ะ
เขาจะเอาอะไรมาแก้บนคะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ไก่เนื้อหมูเนื้อสด
อืม
หัวหมู
ค่ะ
เป็ดทุกอย่างค่ะที่มาแก้ของคาวของหวานน้ำแดงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
พวงมาลัยค่ะส่วนมาก
อืม อ๋อก็มีหลายอย่างหลากหลายกันไปเออ
ใช่ค่ะหลากหลายหลากหลายกันไป
สมมุติว่าคนไม่เคยมาเลยมีวิธีการไหว้ยังไงคะพี่รัฐ
อะฮะ ก็คือเขาจะซื้อพวงมาลัยมา1พวงเท่าไรก็ได้เราไม่จำกัดแล้วก็น้ำแดงธูป9ดอกขอแม่อันนี้คือข
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
อเรื่องโชคลาภทุกอย่าง
แล้วก็จะสำเร็จกันหรือไม่สำเร็จก็แล้วแต่
แล้วก็สำเร็จไม่สำเร็จแล้วแต่ดวงแต่ละคน
อา
เราไม่รู้ว่าดวงแต่ละคนเป็นยังไงแต่ส่วนมากก็จะสำเร็จอาจจะสำเร็จไม่เต็ม100
อืม อืม อืม
80%อันนี้คือเขาก็สำเร็จของเขา
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่รัฐฝากถึงคนที่จะมากราบไหว้ศาลเจ้าแม่เสือดุค่ะ
อยู่กม7นะคะ ซอย67/1
ค่ะสังเกตได้นะคะคุณผู้ชมศาลเจ้าแม่ก็จะมีทั้งมีรูปปั้นเสือจะเด่นเลย
ค่ะ ใช่ ใช่เสือเด่นม้าลายไก่อยู่ข้างหน้าตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
อา ถ้ามาไม่ถูกก็ถามจอดตรงซอย67แล้วก็ถามคนแถวนั้นได้ว่าศาลเจ้าแม่เสือดุอยู่ไหนเดี๋ยวเขาแนะนำมาเองนะคะวันนี้ขอบคุณพี่รัฐนะคะ
ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เขาแนะนำมาคุณผู้ชม เราก็เลยต้องเตรียมของไหว้นะคะ จุดธูป9ดอกแล้วก็จะมีน้ำแดงดอกไม้ค่ะ ไปเราไหว้กันเลย อารมณ์ดี คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของศาลเจ้าแม่เสือดุหรือว่าคนแถวๆนี้ก็เรียกกันว่าศาลเจ้าแม่เสือนะคะก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อที่อยู่คู่ประชาชนที่อาศัยอยู่แถวๆถนนรามอินทรามานานหลายสิบปีนะคะ ก็ฝากไว้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเรื่องราวของความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า